ตรวจมนวันที่สองวันที่ยี่สิบสามเดือนพฤศจิกายนปี2อ6 7 เบ,บัดนี้วันที่23พฤศจิกายนพุทธศักราช2 5 6 7เป็นวันที่สองข้าพเจ้าชื่นายวัชรินพรนามเรศขอถาวายเสียงสวดสาธยายประสูตรพระประิตและมนตต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และอาจารียะาบูชาแดงคู่บาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอ สมันตาจากาวราวาเลสุอันตาราคาชันตุเทวตาสาธมามุนราชันสวาสุนันตุส ok ังคมุขทัง ซาเคกามจโรเปคเริสิคาราตาเตจันตาริเทวีมานเทเปราเทจามเม ตารุณาคาเนเคหาวาทุมีเคเตลมมาใจยันตุเทวาชรธารวิสเมยาคาคันทับพานากาเตทันตาสันติเกยัง โมเนวรวาจานังสาธาโวเมโซนันโตธัมมสวนาณัคคโรอายมพันตาธัมมสวนาณัคคโรอายมพันตาธัมมสวนาณัคคโรอายม Not more than a Arahato Sama Sambut Tazanamu Tazabagawanto Arahato.

สัลลานังคาชาเมตเตยามเปสังค์สัลลานังคาชาเม นาทิเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะสโสธิมิโสธิมิโหตุสัพพะธานาทิเมสารนังอันยังธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวะเชนะ โสทิเมโหตุสัพพธานาเทเมสารนังอันยังสังโคเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัชนนะโสทิเมโหตุสัพพธา